มีสองทาง ฝันอดีต กับฝันปัจจุบัน ฝันในอดีต คือกรรมที่ทำในอดีต และฝันปัจจุบันก็คือความคิดในปัจจุบัน มีโยมคนหนึ่ง เมื่อเร็วๆเนี้ยปีก่อนปีสองปีเนี่ย
ตามไปกับโดยความฝัน
ฝันมาอยุธยานะ บ้านอยู่ โน่นปากใต้ มาเจอแฟนเก่าอยุธยาหัวขาดนะ ตามไปกับโดยความฝันนะ เข้าสิงเลยนะ แก้กันตั้งนานนะจึงจะออก ไม่ใช่ธรรมดานะความฝันน่ะ เราฝันไปโดน ด่าโดนอะไรเนี่ย นั่นคือมีสองอย่างนะปัจจุบันกับอดีตนะ โลกที่เกิดขึ้น บางโลกเนี่ยเกิดจากความฝันนะ เพราะนั้นถ้าจะตัดพวกนี้ไปเนี่ย จิตต้องอยู่ในกรรมฐาน ให้หลับนะ แล้วมันจะตัดการฝันร้ายไป เพราะจิตอยู่ใน ไตรสรณคมทั้งหมด จิตอยู่ในอนุสติ จิตอยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆและพุทธังสรณังคัจฉามิ เป็นการบันทึก กำลัง ในขณะที่ฝัน กลางวันทำงาน กลางคืนทำกรรมฐานโดยที่ท่านพูดไว้ว่า กลางคืนงานหนักนะ ท่านหลับท่านก็ไปทำงาน เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์เนี่ย คนที่เกี่ยวข้องกับท่านในอดีตเนี่ย ท่านก็ไปช่วยในความฝันนะ ธาตุมันต้องพักท่านบอกธาตุคนนี้ต้องพัก จิตมันไม่เคยพักท่านบอก ตั้งแต่เราปฏิสนธิ รูปและนามเข้าไปในท้องมารดานะ โดยบิดาเนี่ย ไม่เคยพัก ตายก็ไม่เคยพัก เกิดก็ไม่พัก มันจะพักก็คือความสงบ คือความสบาย นั่งสบาย สวดมนต์แบบสบายนั่นนะคือพัก ถ้าใครเคยฝึกกรรมฐานหรือภาวนาเนี่ย ถ้าจิตมันนิ่งๆสบายๆสักหน่อยเนี่ย มันจะมีกำลังมาก จิตจะมีกำลัง มันจะไม่มีทางง่วงเลยฮะ มันจะตื่นอยู่ตลอดนะ ถ้าเราฝึกนานๆก็ มันพักสักชั่วโมงนึงเนี่ย โอ้เดือนหนึ่งยังปิติอยู่เลยมันยัง ถ้าเรา ทำบ่อยๆเนี่ย มันจะทำติดต่อไป แล้วมันจะเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดเนี่ยมันก็เหมือนการ ขาดต่อทั้งหมด หลวงตาใช้เวลา10 ปีนะ ถึงได้บวชนะ10 ปี ไม่เคยคิดเลยว่าจะบวชนะไม่เคย ไม่เคย ยังเคยถามท่านนะ ตอนปี 1 ปี 2ที่ไปหาท่านนะ เห็นคนนู้นบวชคนนี้บวช ก็เลยถามท่านบอกผมเนี่ยจะบวชไหมหลวงพ่อ ท่านไม่ตอบนะว่าบวชไม่บวช ท่านไม่ตอบ ถ้าเองยังทำอยู่ทุกวันเนี้ย เนี่ยเองทำทุกวันเนี้ย เข้าไปเองอยู่ไม่ได้หรอก ถึงเวลามันก็ไปแล้วท่าน ไม่อยู่ ไม่อยู่ จริงไม่อยู่ เพราะมันทำต่อไง ถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่ก็ มันก็บอกหลวงพ่อเหมือนเดิมนะ แล้วก็นอนไปอย่างนั้น มันไม่ทำ
เหมือนเดิมจบเดียวหลับ
<laughs>